วันนี้ผมปะเปิ้นกำลังตะกี้ถามเบื้องต้น เปิ้นว่ากำลังตัดใบไม้เอาไปฮื้อหมูต้มฮื้อหมูกิน ก็เลยลงมาสัมภาษณ์เห็นน้อย ขอขออนุญาตสัมภาษณ์เน้อ อืม เป็นเรื่องราวตีตั้งลุ่มนี่บ่เคยหันกันละ สวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
ชื่ออย่างครับ ขอเสียบแป๊บ เสียบเองนะไหม
อืม
ชื่ออย่างครับ
ชื่อแคทเจ้า
ชื่อแคท แคทเป็นคนบ้านไหนนี่
คนเตี้ยเนี่ยจ้ะคนบ้านแม่ป่าเส้า
แม่ปะเส้า ตำบลเมืองของ
เจ้าโยมบ้านวังมะลิว
อ๋อ แล้วตอนนี้แคทกำลังทำมาอย่างครับ
เด็ดผักหมูเจ้า
เด็ดผักหมู
เจ้าเอาไปต้ม
เอาไปต้มให้หมู
เจ้า
มีผักอะไรอย่างพ่องครับ ไหนเนี่ย
มีใบสา แล้วก็มีใบบอน
แต่นี่นะ
เจ้า
จะมีใบสาของอ่าให้ดูครับ
อันนี้อันนี้เป็นใบบอน
อันนี้ใบบอน ใบบอน ใบบอนเมืองเนี่ยกะ
ใบบอนถ้าอย่างใบบอนเมืองนะคะมันเหมือนกันนะ <laughs> มันอยู่ต่ำห้วย
กะ อ๋อแต่ มันอยู่แต่ห้วยแล้วเอาไปเก็บให้หมู
เจ้า
นอกจากใบบอนแล้วมีใบของครับ
ใบสาอย่างเงี้ยเจ้าเนี่ยต้นนี้
ใบสา อ๋อเอกอะ
ต้น
อันนี้คือใบสาไหมก่อน
มาตั้งบนบนเนอะตั้งบน
ตั้งลุ่มนี่บ่ได้กะ
ตั้งบนตั้งลุ่มนี่มันใจ
ตั้งลุ่มนี่บ่ใจ
เจ้า
อ๋อ ตีขึ้นสา ตีขึ้นซ่องอะนะ
เจ้าขึ้นสูงสูงอะนะ
สูงสูงอะนะ
เจ้าอันต้นสา
อ๋อ สองใบสาละ ละมีแหมอย่างก็ครับ
ต้นกล้วย ต้นกล้วยกับยอดต้นกล้วยนะ
ต้นกล้วย ก้นกล้วยแล้วปุ่นเอาส่วนไหนของกล้วยนี่
เอาไปต้นอะ
ต้น
ต้นมันอะ
แรกฟันหรือยังนี่ อ๋อกำลังฟันอยู่อะ
ฟันละ ฟันอยู่ในปุ่น
อ๋อ แล้วอันนั้นเป็นแฟนก็ครับ
เจ้า
เอาต้นกล้วยมาตุย
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยแล้วมีอย่างครับ
มีมั้งอ่ะเจ้ามันมีมันมีกับใบสาต้นกล้วย
อ๋อ
ใบบอน
ใบสาใบบอนต้นกล้วย เอาไป
เจ้า
ต้มให้หมูกิน
เจ้าเขาต้องซอย
ซอย
ซอยซอยแล้วก็ต้ม
ครับ คือตั้งลุ่มนี่บาหันกัน <laughs> นี่แล้วนะครับ
เขาอาหารเหรอเจ้านี่เขาใจอาหาร
เออ ตั้งลุ่มนี่จะเป็นอาหารหมดแล้วเนาะ
เจ้า
แล้วแต่สมัยก่อนนี่เนื้อเป็นละอ่อนนี่ผมก็ยังตานหันอยู่ แต่ว่าประเดี๋ยวนี้บาหันละ อ๋อ อันนี้ลูกสาวกะ
ลูกสาว
อ๋อ ลูกสาวเอาลูกสาวมาช่วยตัว
ลูกสาว ไปมาชนวอนเนี่ย
สวัสดีครับลูก เออ อันนี้คือใบบอนครับ
ใบบอน
อันนี้คือใบบอนที่เอาไปต้มฮือหมู หมูนี่หมูเมืองหรือหมู
หมูเมือง
หมูเมือง
เจ้าหมูเมืองหมูดอยเนี่ยหมูเมืองหมูดอยหมูดำ
หมูดอย เลี้ยงกี่ตัวครับนี่
เลี้ยงสิบตัวเจ้า
สิบตัว อ๋อ นั่นนะต้นกล้วยเนาะ
เจ้าต้นกล้วย
เอาไปซอย
เจ้าไปซอยเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็เป็นแว่นเป็นแว่นแล้วเขาก็ซอยๆให้มันละเอียด
อ๋อ และนี่คือใบ
ใบสานั่นน่ะ
ใบสาแน่นะอีนะ อันนี้คือใบสาครับจมูก เนี่ย ใบอื่นได้ก่อน
ใบอื่นมันก็มันมันมันมีกับจะเอียถ้าเห็นใบกับใบนั่นน่ะที่มันอยู่น่ะเป็นเครืออยู่บนมัน
เดี๋ยวเนอะ อันนี้คือใบสา และแฮมใบก็เป็นใบอย่าง
เนี่ยที่มันเป็นเครือลงมาน่ะอยู่ต่าง
อ๋อเป็นห้องใบอย่างนั้น
นั่นหูเหมือนกันว่ากำเมืองคนห้องอย่าง
จ้ะ แต่ก็
แต่มันส้มๆนะเวลาหมูเกิดลูกอ่ะเขาจะให้กินอ่ะ มันช่วยใน
อ๋อ ที่เป็นเครือลงมานั่นนะ
น้ำ เจ้ามันช่วยน้ำนมให้มีน้ำนม
อ๋อค่ะ อันนั้นนะ
เจ้าแต่เปิ้นบ่ใส่นักนะมันส้ม
อืม แล้ว เออเปิ่นบ่ใส่นักมือก่อน
เจ้าบ่ใส่นักเพราะว่ามันจะมันจะส้มมันมีรสชาติส้มๆอะหมูนี้
ครับ ละถ้าได้หมอกอี้แล้วจะปิกบ้านหรือยัง
ปิกละ
ผมจะได้ไปพอกันต้มโตย เวลาซอยซอยผม
ยังบ่ได้ต้มจ้ะต้มมันแรงมัน
ซอยผมพอเนาะ
<laughs>
เนาะ ยังมาต้มเติมมันก็
เดี๋ยวดู ยังเจ้า
อ๋อแล้วจากบ้านนี้ไปไก่อ๋อครับน้องแคทครับ
เจ้าบ้าน แบบไหน
บ้านบ้านแคทอะบ้านน้องแคทอะ
อยู่ตั้งหน้านี่บ่ได้ละ
อ๋อยังมาถึงด่านเตอเนาะ
บ่ถึงเจ้าถ้าไป
เข้าไปได้อยู่เนาะครับผมฉีดละสองเข็มครับ
ตั้งหน้า <laughs>
<laughs> ฉีดหรือยัง
ฉีดฉีดละสองเข็มก็ติดได้อยู่นะ
<laughs>
ฉีดสองเข็มก็ติดได้อยู่
เนาะ
เออ
อ๋ออันนี้หลานๆทั้งนั้นเลยนี่
หลานหลานน้องหลาน
อ่าวันนี้โรงเรียนปิด
โรงเรียนหยุดมาสองเดือนแล้วก็
สองเดือนเลยมามาช่วยกันนี่
เจ้า เกี้ยบ่เกี้ย
นี่คือ
เออเกี้ยเลยกลับเลย
นี่คือวิถีของพี่น้องชาวบ้านที่บ้านเมืองของเปิ่นยังฮักเปิ่นยังใช้วิธีแบบคือประหยัดเนาะ
เจ้า
มันประหยัดแต่มันก็ได้ผลในการเลี้ยงหมูอย่างหนึ่งเหมือนกันเออ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติโดยเลี้ยงโดยธรรมชาติหมูนี่จะแข็งแรงขนาดเลยเนาะ
ธรรมชาติหมูนี่แข็งแรงอะหมูดอยนี่แข็งแรง
เนาะมัน แข็งแรงเนาะ
บ่ต้องได้ฉีดยา
เออแถวๆนี้นะ
จ้ะ
มันได้ฉีดเลยมั้ยก็
บ่ฉีดเจ้า
ตอนนี้ตัวใหญ่หรือยัง
ตัวก็มอกสาวกิโลปลายสามสิบกิโล
สามกิโลป่าแล้วเนาะ แล้วเอาจะได้ขึ้นหลังอ่ะ
ง่ายกะเปอะขึ้นสะพายขึ้นหลัง
แล้วหายเป็นคนสะพาย
สะพายเอง
เนอะ
<laughs> สะพายเอง สะพายเอง
สะพายเองแล้วก็แล้วก็รถเครื่องกันนั่นเหรอ
แล้วเครื่องน่ะกะขี่กลับบ้าน
ขี่กระบะแล้วอันนี้ก็ขี่ปิ๊กบ้านเหมือนกัน
เจ้า ขี่กลับบ้าน
อ๋อแล้วยังไงอ่ะตึงเสมอเมื่อแล้วก็
เออ ได้กะ
เอาเอาผมพอเลยอ๋อ ใครหาวิธีการเปิ้น
เกณฑ์ไหนข้อ คอไหนพี่เหนือเจ้า
อ่านี่เปิ้นก็หลังจากขี่เรียบร้อยแล้วเปิ้นก็จะเอาเมื่อขี่ เดี๋ยวเนี่ยขยับไม้แป๊บเดียว
จ้ะ
หอยตัวก้นไปเนอะ
จ้ะ
โอเคครับ อ่า <laughs> เออมันมีวิธีการ ลูกชื่ออย่างครับ เนี่ยถามไม่อาตามเลย ชื่ออย่างนี้
ชื่อมัม
หม่ำน้องหม่ำอ๋อเมื่อนี้ครับ
น้องมัม
อันนี้คือวิถีพี่น้องชาวบ้านบ้านเมืองคอง โหดโต้แข็งแรงขนาด เอา น้องแคทนี่สุดยอดเลยเนี่ย
ขี่ไปอ่ะ ต้องขี่ไปแบบเนี้ย
เดี๋ยวถ้าไปถึงที่รถยนต์ก็ก่อยนำหน้าผมไปเนอะ
จะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เออ ครับ เดี๋ยวผมจะพอตอนเนี้ย <laughs> เพราะว่ามันจะน้องแคทจะสตาร์ทจะไหนผมช่วยยังก็
มันเป็นอย่างเจ้าได้อยู่
อืม
เนี่ยสนทางดีอยู่ไปทางรูปนี่มีกะเป็น แบบขี้เปื้อ
ขี้เปอะปางเข้าบ้านนะ
ตั้งเวลาเขาไปซ่อพักหมู
อ๋อเวลาไปซ่อนตังหมูตังตีมันปิดขี้เปอะมั้ยก็
ตั้งไก่ๆอ่ะ
อ่าแต่อันนี่สบายอยู่ อุปกรณ์ก็ไม่มีอย่างนะครับ มีหมุย
มุ้ย มีดกับมุ้ย
มีดก็หมุยโอ้โหป้า เดี๋ยวผมจะโต้ยเปิดไฟแล้วครับ โอ้เป็นวาย <laughs> นี่คือวิถีพี่น้องชาวบ้านวันที่เปิดเอาข้าวหมูกัน รอผมแป๊บเดียวเนอะขึ้นรถก่อน บอกแฟนแล้วเนาะ
บอกแล้วจะกำเดียวกันมาห้าพันรอบ
เขาจะโต้ยเปิ้นไป <laughs> อันนี้คือวิถีของพี่น้องชาวบ้าน ที่เปิดยัง เลี้ยงหมูด้วย ผักแบบตั้งบ้านเฮาบ่มีแล้ว อ่า <laughs> ลูกบ่าวเพิ่น
เจ๊ดันเนี่ย
มีน้องหมามาต้อนรับ อ๋อบ้านเพิ่นอยู่ท่านี้ อืมอ่าบ้านน้องแคทเป็นอยู่ตอนนี้ ครับเฮ้ยปะ <laughs> อ๋ออันนี้บ้านของน้องแคทครับ บ้านเปิ้นน่าอยู่เนาะ อยู่กันกี่คนนี่
อยู่กันสี่คนจ้ะสี่คนห้าคน
เออ นี่ เปิ้นเอามาไว้กล่องไว้นี่ก่อน อ๋อ นี่หม้อต้มมันก็
อันนี้หม้อต้ม
หม้อต้ม อันนี้เป็นหม้อต้มที่เปิ้นเอาต้มข้าวหมู
เนี่ยผักหมูมี
โอ้ยังมีอยู่เนาะ
มีอยู่
อันนี้ได้แหมหลายวันอยู่กะ
ได้คาบเดียว
หาเนี่ยนะ
ได้คาบเดียวจ้ะ
คาบเดียวแต่กันนี่
คาบเดียวให้เบิดแมลง
แหมอันนี้แมลงแล้ว เราจะต้มตอนไหนอ่ะ
ต้มตอนแรงป่ะนะเจ้า
ต้มตอนแลง
ตอนเย็นเพราะว่าจะออยมันผูกมาเจ้า
อ๋อ
ในปุ่นในหมู
อันนี้คือหมู นี่ครับ หมูหมู กี่ตัวนี่หนึ่งสองอันนี้กี่ตัวครับ
สิบตัวจ้ะ
สิบตัว อันนี้คือน้องหมูสิบตัวเอาอันนี้เก่งเหลือเปิ้นบัดรับบัดนอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้จื่ออย่างนี่
มันมีจื่อเจ้า
มันมีจื่อ
เปิดบอกห้องจื่อ <laughs> มันหลายตัว
น่าจะกินข้าวหมูตรงไหนอ่ะ
อ้อยตรงเนี้ยจะเอาเข้าเทตรงเนี้ย
อ๋อตรงเนี้ยแล้วไปจะกินช่วงไหนอ่ะ
เจ้ากับแรงไง
เจ้ากับแรงตอนเมื่อตอนที่บุญเนาะอ่าลูกละ
มาเจ้าก็ตอนเย็นหกโมงห้าโมงป่ายหกโมง
หกโมงป่ายฮื้อแล้วเนาะ
แมลงนี่มาเจ้าก็เจ็ดโมงป่าย
ครับ อืม เออ อันนี้เป็นเลี้ยงหมูแบบบ้านๆได้เลยนั่นแหละ <laughs> แบบบะเกาได้เลย <laughs> นี่ อ๋อนี่มันห้องตื่นมาห้องกินกะ
แกชอบเล่นมันวันนี่ชอบเล่นน้ำอาบน้ำหึ่ง
อืม
เวลาหันคนมาก็จะลุกนะ
โชคดีขนาดหมูนี่เปิ้นอากาศดีกัน
<laughs> อากาศถ่ายเท
<laughs> เนาะ เปิ้นอยู่หมู่บ้านอากาศดี เออเนี่ยครับหม้อข้าวต้มข้าวหมูนี่ อันที่ต้มแล้วก็มีอะไรนี่เลย
ต้มแล้วก็มีในนี้
ตักให้ผมพอสักก๊อกเหรอ
โอ้ย
อ๋อนี่คือจะเป็นนี่เหรอ
แบบนี้ ต้นกล้วยใบสากับใบที่มันเป็นเครือๆผสมกัน
ครับ อ๋อออกมาจะเป็นจะอี
ผสมเป็นนี้
ต้องซอยก่อนเนาะ
ต้องซอยก่อนซอย
ซอยด้วยมือเนี่ยนะครับ
ซอยเจ้าใจมือใจมีดนะกะ
ใช้มีดซอย
ใจมีดเนี่ยเป็นเงี้ย เอามีดแบบเบี้ยซอย
ครับแล้วซอยเอาวางกับที่ไหนซอยอ่ะ
เฮาก็ ใส่กะเอากระสอบวางไงกระสอบวางเอาอย่างเนี้ยกระสอบ มันจะมีตีวางเอง
ครับ
เฮากระสอบปู
ครับ
กระสอบปุ๋ยแล้วก็ซอย
ครับ อ๋อกระสอบวาง แล้วก็ซอยอ้าวยกตัวอย่างผมสักหน่อย
ซอยอะเราก็วางแล้วเราก็ซอย
ครับ
ซอยซอยเสร็จแล้วเราก็ดังไฟแล้วก็ตั้งน้ำแล้วก็เดือดถ้าเราก็ใส่นะเอาผักใส่เลยอะ
ตึงตึงหู้ปริมาณมาเลยเนาะว่าขนาดไหนคือมันเต็มนี่ว่าเนาะ
เจ้า คือมันเต็มเอาเอาว่าผักแบบเวลามันเดือดแล้วมันจะย่อยลงไปเองอะ
ครับ แล้วก็ไปเอาพักเตือนหนึ่งนี่ได้ได้กี่วัน
ถ้าบ่เอาหนักก็สองวันถ้าเอาหนักก็สามวัน
สามวัน
สามวันสามวันกึ่ง
วันนี้จะเอากี่วัน
อันนี้ก็ประมาณสามวันน่าจะได้อยู่
สามวันน่าจะได้อยู่
<laughs> น่าจะได้สามวัน
อันนี้เป็นภารกิจที่จะต้องต้มให้หมู
ต้องย่างไง <laughs> มันย่างหมูก็ไม่ได้กินเลี้ยงแล้วก็ต้องทำอ่ะ
<laughs> อ่าหมูของบ้านเมืองคองนี่เปิ้นจะกินผักนะครับ เปิ้นเป็นหมูมังสวิรัติแม่นก็
<laughs> มันจะเป็นเราก็ต้องผสมกับแกบ
<laughs> เอาผสมอยู่เนาะ
ผสมกับแกบ
ครับอืม
เหมือนแกบข้าวข้าวเปียนนะแกบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ถ้าเป็นหมูใหญ่แล้วเขาจะให้กินแย่ถ้าเป็นหมูน้อยๆที่เขาเอามาใหม่ๆมันต้องเอากับข้าว
เอากระเข้าบได้ครับ
แล้วก็ผสมใบสาน้อยนึง
อืม
ใบสาเขาจะมาใส่นัก
อืมอ๋อเป็นจะอีอ่านี่เป็นเลี้ยงกวางตัวเอง
เลี้ยงกวาง
กวางนี่ใครใครเป็นคนเลี้ยงนี่
เนี่ยกะคนกำน่ะกะ
คนกำนี่กะกวางของลูกกะมันชื่อกวางอย่างลูก
<laughs> มันมีชื่อ
มีชื่อจนได้ก็จนได้ก็
ยังไม่ได้โจนเตือก็หาไปเอาไปซ่อมมาแต่ว่า
เอ๊ะช่วงนี้มันก็เป็นหน้ากวางกับมันแท้ๆเลยเนาะ
น่ากลัวตัวใบใหญ่แล้วเนี่ย
เออมันยังน้อยอยู่ลูกกี่บาทลูก
<laughs>
<laughs> สามหมื่น <laughs> สามหมื่นกันกวางตัวนี้สามหมื่น <laughs> ลากาดลากาด <laughs>
จะเล่นก่อนนะ
อ่าอ๋อเป็นบ้านเป็นอยู่นี่เอาละครับวันนี้ผมปามาพอวิธีการเปิ้นอาหารหมูสำหรับเลี้ยงหมูเนาะเป็นธรรมชาติธรรมชาติใจใบมันของป่าของดอยมันมีอยู่นี่อยู่แล้วเนาะ
เจ้ามีละ
ก็เพิ่งกินประโยชน์ใบอย่างอื่นนี่จะบ่ได้เนาะ
ใบมันมันก็ได้อยู่แต่มันมันมีเป็นหน้า
ครับ
มันจะได้อยู่แต่มันอยู่ในสวนอยู่ไกลหน่อย
อ๋อครับขอบคุณน้องแคทนักๆขอบคุณพี่อ้ายตัวขอบคุณลูกๆทุกคน
เจ้า <laughs> ขอบัคุณเจ้า
ขอบคุณคร บ ครับ